Armed political extremists have taken hostages downtown.
Somebody do something!
Wait! Wait! Stop! We'll get to all of that.
FEARFOLKS มันต้องแบบนี้ มันต้องแตกต่าง ต้องมัน ต้องกล้าแบบขนาดเนี้ย
โคตรบ้า โคตรเดือด โคตรบันเทิง
โอ้โห สนุกมากฮะ เต็มไปด้วยความอุบาทว์ น่าเกลียด ขยะแขยง แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความน่ารักแล้วก็สนุกแบบคาดไม่ถึงฮะ
These days, it's just me and the kid.
Looks great.
I'll just scrape off the black part. That part's pretty good.
Now give him back.
มันเป็นหนังเขาแห่งยุคเลยครับ ถ้าใครชอบอะไรที่แบบเขาเขาบ้าๆบอๆสุดๆเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าห้ามพลาดครับ
เป็นหนังฮีโร่ที่เลือดสาดทั้งเรื่องเลยนะ
บอกเลยว่ามีครบรสหลายมิติหลายมุมมองมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของความรักเหมือนที่บอกเลยฮะของพ่อลูกเนี่ยฮะรวมถึงในเรื่องของแบบว่าการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งแบบแน่นอนว่าไม่เหมือนแบบแหวกแนวมากอ่าใช่มีทั้งเสียงหัวเราะมีครบเลย
มันเป็นรสชาติใหม่ ๆ มากกว่านะครับ เพราะว่าด้วยความเป็นหนังเกรด B ของมันเนี่ย ทั้ง World Setup เอยทั้ง Character Design ทุกอย่างมันเรียกได้ว่าเป็นหนังเกรด B แบบสมบูรณ์แบบมาก ๆ
ชื่นชอบมาก ๆ เป็นอะไรที่แปลกใหม่ในแบบการเห็นความรักจากฮีโร่คนหนึ่งที่แบบเป็นฮีโร่ที่แท้จริงอะค่ะ
Just some dude with a mom!
หนังที่บันเทิงที่สุดในพศนี้ แบบไม่ต้องสนกฎฟิสิกส์ใด ๆ เพราะมันโคตรบ้า
ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ย มันไม่เหมือนกับอะไรที่คุณเคยดูแน่นอนเซอร์ไพรส์สุดๆ แน่นอนครับ
ก็มาดูกันเยอะๆนะคะ กับหนังฮีโร่สายพันธุ์ใหม่ที่ถ้าคุณไม่เคยเจอเขียวขนาดไหน คนนี้เขาเขียวให้คุณได้ทั้งเรื่องแน่นอนค่ะ
Thank you, Toxie. You're awesome.
He's an ugly son of a bitch.
The Toxic Avenger.
That's what the kids are calling him. I think it's
ฮีโร่พันธุ์ท็อกซิกฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์